สำนักสงฆ์วัดป่าภูถ้ำพระ คักบ่ไปอยู่ป่า
ค่ะ อืม
ไปตู้เขาบนหลินเฟซหลินไล่หาไปจะเถอะ พี่เด็กไม่เห็นพี่ว่า ยางน้ำทางนี่ขึ้นไปเลย
เจ้าบ่ไปบ่
ไปน้ำกันสิยางน้ำหลัง เพิ่นบ่ได้แง้มได้หยังเด้กูดเพิ่นอยู่
อืม
เพิ่นสิบ่ถือหยัง บ่หยัง พูดหลังหนึ่งก็อยู่ทางในเพิ่นกุดครูบาหลังหนึ่ง
มีพระจักองค์เอื้อย
พระหา พระหาองค์
พระหาองค์สายป่าหมดเลยบ่
แม่น
ฉันมื้อละเทื่อ
สันนี่เลยคือ
ได้ลงไปบิณฑบาตอยู่บ่
ลงไปสิเช้าฝนตกฟ้าฮ้องก็ไป อืม เพิ่นก็ทางลำบากลำบากอันนี้เด้
อันลง
มีรถสามล้ออันน้องโพใหญ่ที่นั่งทางหลังนี่ล่ะสามสามล้อ
อันซาเล้งน่ะบ่ สามล้อ
รถสามล้อเพิ่นจอดอยู่บ้านที่เพิ่น อยู่ในด่านยามมื้อเช้าเพิ่นสิขึ้นมารับ
อืม
แต่ก่อนเพิ่นก็ขี่รถกอดอันนี้ล่ะเพิ่นขับลงไปนี่ล่ะบัดนี้มันมันพังแล้วมันพัง ที่ยังเหลือเลย ย่างพอออก
ลงไปบิณฑบาต
อืม
ไปหอดหมู่บ้านใดหรือว่าไปหอดหมู่บ้านเฮานี่เนาะ
ไปฮอดแต่บ้านเฮานั่นแหละเพิ่นบอกว่าออกมา อืมเพิ่นก็เพิ่นมาสั่งเองผู้เดียวเพิ่นบินมาไปมาไปกรุงเทพเพิ่นเป็นเขตเพิ่นไล่เขาสูงหลายเพิ่นสูงเงินมาให้สองแสนเลยสร้างหลังใหม่สองแสนให้เราอยู่
อืม เฮ็ดอันเป็น
สร้างให้คือว่า
เป็นญาติ
เขาสิโอนเงินมาใส่บัญชีมาเลย
โอ
เออ้เงินผู้บาทสิสั่งคือคนเอามาใส่
เป็นบ่บายเงิน
แม่นเพิ่นบ่ใส่เงินเพิ่นว่าเขาก็สั่งบ่ได้ เพิ่นก็เงินเออถือเด้อ
ขออนุญาตเพิ่นได้เด้ว่าหั่น
ถึงไป
ขออนุญาตส่งส่งหมู่
ยังสิไปเบิ่ง ทางเทิงเพิ่น ผู้บ้านนี่ก็ออกแบบเองเฮ็ดเองก็เฮ็ดกับซุมโผของเรา
เฮ็ดเอาเองพร้อมบ่นี่
อันนี้แหละผู้บ้านเฮ็ดออกแบบเองเฮ็ดเองเด้
โอ้ เพิ่นน่ะเชื่อมออกเป็นเนาะ
บ่ให้เพิ่นเฮ็ดเป็นอิสระเนาะ
โอ้เพิ่นจบวิศวะบ่
ที่เพิ่นน่ะ เพิ่นอยู่หลัง
โอ้เพิ่น
ครูบานี่เราบ่ได้
เป็น เพิ่นเป็นพระเรียนหนังสือมาจบเจือพุ่นบ่เอื้อย
ว้าย
บ้านนี่เพิ่นชื่อว่าหยังนะ
ครูบาแทน
ครูบาแทน เป็นเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เพิ่นบ่ได้อยู่นำเพิ่นเป็นตลกเพิ่น
โอ้เพิ่นก็บ่เคย
เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่เพิ่นเพิ่นอยู่เพิ่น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 มันเป็นมันเป็นเป็นเหลือที่เฮาบ่ได้บวชที่เฮาก็เพิ่นเลยมามัน
อืม
มาถึงเพิ่นทางบ่ได้ค่ะจักได้แต่เขาพรรษาออกพรรษาแล้วเฮาปฏิบัติตาม
อืมแล้วเพิ่นขึ้นทางใดจ้าหม้องนั้น
มันบ่มีบันไดได้หรือมันก็ต่ำๆเพิ่นก็ นั่ง หลังแรกที่เพิ่นมาอยู่มื้อแรกๆเพิ่น
นี่พ่อที่อยู่อย่างแท้จริง กุดจุดจริง
แต่ก่อนเพิ่น เพิ่นเที่ยวเส้นนี้เพิ่นเที่ยวนี่
จริงอันอันนั้นกุดอันญาติโยมเฮ็ดให้แต่ขึ้นบ่เชื่อว่าซั่นน่ะ
โอ้ยน้ำท่วมที่นอนเพิ่น
กุฏิ
ได้แห้งดอกเพิ่นนั้นเดี๋ยวนี้ฝนตกเพิ่นขึ้นเพิ่นอยู่เลย
อ๋อ
แต่หน้าแล้งเพิ่นก็อยู่นี่
โอ้กุฏิเพิ่น
หม้องเพิ่นอยู่หลังแรกที่เพิ่นอยู่เลยเพิ่นมาใหม่ๆ
ครับ
พากันเฮ็ดให้เพิ่นอยู่แต่นี่เลยเพิ่นอยู่
นี่ก็เป็น มุ้งแบบนี้เนาะ
อืม มันฝนตกแล้วมันรั่วแล้วพุ่นหลังคามันเปิดแต่เพิ่นบ่ได้นอนดอกเด้
ครับ โอ้ มีโซลาร์เซลล์
เพิ่นก็เป็นพระนักพัฒนาอีกองค์หนึ่งบอกเพิ่นละเฮ็ดได้ที่
พ่อแม่เพิ่นน่ะไทบ้านเฮานี่
อืม เพิ่นบวชได้ ปจบปหกเลยบ่เพิ่นไปนำหลวงพ่อ
แม่เพิ่นจบเอาไปก็บวชเณรบวชเลยเพิ่นก็ไป ไปทำงานซื่อๆบ่จักรู้ว่าแม่มีตามมาเนาะ
อืม
บ่บอกบ่ได้กันเฮ็ดให้ฟัง
อืมอืม
ต้องเพิ่นส่งธรรมะบ่ได้ดอก
อืม
ต้องว่าไปสิได้ยินแบบนี้
อืม
บ่มีเด้ ว่าไปเพิ่นสิสอนธรรมะ
อืม
สอนให้ พอไปถึงที่ถึงยังว่าไปก่อนเพิ่นได้อยู่ในจุดเพิ่น
อืม
พอก็เล่าให้มันลงมา
สงบดีเนาะ
เพิ่นเป็นพรรษาหนึ่งเพิ่นมาอยู่ยังได้ส่ำนี้
อืม
เพิ่นปลูกต้นไม้แล้วมันยังแบบนี้ก็
โอ้เพิ่นปลูกกไม้พร้อมบ่
แม่นเพิ่นอะปลูกต้นไม้หมดแล้ว เป็นคนไปที่ปุ่นอันนี้ที่ไฟมันอะไรมันเจ็บโคตรเพิ่นเพิ่นก็เลย
อ๋อ
เพิ่นมาเพิ่นก็ตัดเป็นต้นไม้ก็เพิ่นว่าเพิ่นบ่ต้องลง
อืม หมู่เพิ่นเทิงนั่นเลยจ้ะ
จังมันก็บ่มีนะ
ไม่น่ามาเป็นบ้านเก่า เอาบุญมาให้กันแล้ว แข็งแรงก็ผู้บอกอยู่ดอก ผู้บอกกับปีนกับบ่ได้ผู้อยู่คนปีนซุมื้อแข็งแรง ไปเล่นไปค่ะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่
สวัสดีครับ
ทั้งปุ่มกับที่เพิ่นเมื่อไหร่ทั้งหน้าทั้งหลัง มีคนบริจาคมา
เออ
นั่นก็เอามาบริจาคเลย ยางก็ไปช่วยนี่ก็แม่นก็เป็น
ของนั่งนี้เขาได้บ่
เขาได้
นี่ห้องน้ำ แม่
แม่เขาแล้วแม่พ่อแม่อยากเข้าห้องน้ำ นี่เดี๋ยวน้ำมันแบบ คุณยายไปใส่หนอยายตา
พากันไปทางใดลงไปถึงบ่เนาะ
เห็นป่าเขาลำเนาไพรเลยนะครับ สถานปฏิบัติธรรม อันเงียบสงบ พระอาจารย์ท่านสอนดีมากเลยนะครับ ให้ ฝึกสมาธิให้มองเห็นจิตตัวเอง ให้มองเห็นจิต แยกกับ สภาวะที่ ไม่ทำอะไรเลย ไม่คิดอะไรเลย ภาษาอีสานบอกว่า ภาวะที่อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆก็คืออยู่นิ่งๆ ไม่คิดไม่ปรุงแต่งไม่อะไรเลย ก็จะเห็นดวงจิตที่สว่างไสวเหมือนดวงจันทร์ ให้คงสภาวะนี้ ต่อไปเรื่อยๆ ให้ได้ทั้งวัน ก็จะพบความสงบ เหมือนกับเข้าสู่ภาวะนิพพาน ในขณะปัจจุบัน นั่นเองครับ สุดยอดมากครับวันนี้